ต่างๆที่ถูกต้องด้วยกัน ถ้าหากว่าเรายังไม่ชำนาญทำเองไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นต้องเรียนรู้จากแบบแผน มันก็จะทำให้ไม่เกิดบาดเจ็บนะทำถูก ไปตามกำลังตามความเหมาะสมของวัยเรา เพราะนั้นในช่วง ของการ เจริญสติต่อไปเนี่ยเราก็จะ ให้ศึกษาวิธีการออกกำลังกายแบบ แบบนาโนที่ว่าเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องของตอนสองของนาโนก็คือการเจริญสติด้วยการออกกำลังกาย ก็เป็นทำเห็นความหนักความเจ็บความปวดความหนักหน่วงของร่างกาย ลม เราก็จะหายใจให้ลึกที่สุดหายใจออก ยาวหายใจเข้าลึกให้สัมพันธ์กันตลอด ไฟก็เห็น ความร้อนในร่างกายบางคนก็เป็นเหงื่อออกมานะ เราจะเห็นความเจ็บปวดต่างๆที่มันบีบรัดคัดเค้นเป็นธาตุไฟ ดินน้ำน้ำเราจะเห็นถึงความผ่อนคลายในช่วงที่เรา ท่าที่เราผ่อน นะเราก็จะเกิดความเย็นสงบ ถ้าหากเราสังเกตการสัมพันธ์ของดินน้ำลมไฟได้ตลอดเวลาแล้วก็ธาตุวิญญาณธาตุก็คือจิตรับรู้ ทุกส่วนของร่างกายทั้งที่หนักที่เบาเข้าหรือออก การเคลื่อนไหวแต่ละ ส่วนของร่างกายที่เราบรรจงยกขึ้นหรือยืด ต่างๆให้จิตของเราได้ตามไปดูทุกส่วนของ ของร่างกายนะ อันนี้ก็การเจริญสติของเราก็จะมีกำลังทั้งร่างกายและจิตใจ การปฏิบัติสมถะแบบหนึ่งนั่นเอง คือในการรวมพลังของธาตุดินน้ำลมไฟแต่ว่ามันมีพลังและมี energy สูงกว่าธรรมดา ดังนั้นการออกกำลังกายเป็นพิธีกรรม มันไม่ใช่เป็นเอ็กซ์ไซส์โดยตรงเพราะเราไม่ได้มุ่งหมายให้เกิดกำลังกายอย่างเดียวแต่มุ่งหมายให้เกิดพลังจิตด้วย เพราะนั้นก็ต้องสำรวม ในการทำอย่าง มีแบบแผนแล้วก็ปลอดภัยของมันเถอะ เพราะหลายคนที่มีปัญหาก็คือออกกำลังกาย แล้วเส้นเอ็นมีปัญหาเพราะว่าเกินเพราะมันเกินเกินกำลัง สมมติว่า เราร่างกายมันรับได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงไปวิ่ง ไป ทำออกกำลังกายแบบหนักเกินชั่วโมงไปร่างกายมันเกิดบาดเจ็บบางคนก็ถึงกับเส้น เอ็นกล้ามเนื้อมีปัญหานะที่เคยได้พบมา ก็ไปทำอะไรมาขาเดี้ยง ไปออกกำลังกายเอาทำไมออกกำลังกายมันได้นี่มันจะดีขึ้นแต่ผม ทำไม่ตอกย้ำจุดเดิมแล้วก็ทำเกินนั่นคือ ปัญหานะ ดังนั้นเองการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าต้องทำให้มันถูกด้วยนะมันถึงจะ ได้ได้ประโยชน์ตามที่เราต้องการนะถ้าหากว่าเราทำไม่ถูกก็จะไปโทษออกกำลังกายไม่ดีก็ไม่ได้นะ ดังนั้นเอง ใน การเจริญสติ ในปี ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็คงจะพัฒนา ความละเอียดให้มากขึ้น แต่ความจริงเรื่องเดียวกันแต่มันละเอียดขึ้นตามลำดับเช่น เรา สังเกตในส่วนที่เป็นรูปธรรมเช่นเราได้ข้าวเปลือกมาเนี่ย จะทำไงที่เปลี่ยนข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร ก็คือเอาไปสีไปตำ นะทีนี้พอได้ข้าวสารมาแล้วจะทำไงเปลี่ยนข้าวสารให้เป็นข้าวสุก ก็ต้องเอาไปแช่ไปหุงหรือไปต้ม นะทีนี้จะเปลี่ยนข้าวสุกเป็นอาหารได้อย่างไร เราก็จะต้องมา ตักมาผัดมา ทำมาปรุงแต่งให้เป็นอาหารนี่ต่อไปจะทำข้าวเนี่ยให้เป็นรูปแบบต่างๆจะเป็นข้าวแดงข้าวตอกข้าวแดงข้าว แป้งหรือขนมข้าวต้มอะไรต่างๆเปลี่ยนรูปแบบไปตามต้องการ เห็นไหมก็เป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่ากระบวนการ พัฒนาการให้เหมาะสมกันใช้บริโภคเนี่ย ก็มีรูปแบบต่างๆนะ ที่การเจริญ สมถะวิปัสสนาก็ตาม มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆตามที่เราพัฒนาไป จากข้าวเปลือกเปลี่ยนชื่อมาเป็นข้าวสาร จากข้าวสารเปลี่ยนชื่อมาเป็นข้าวสุก จากข้าวสุกเปลี่ยนชื่อมาเป็นข้าว เหนียวข้าวเจ้าข้าวต้มขนม รูปแบบต่างๆแล้วแต่เราจะผลิตออกมา นี่ชื่อของสภาวะธรรมต่างๆมันก็เปลี่ยนไปตามสภาวะที่ละเอียดขึ้นเปลี่ยนเป็นสติมาเป็นสัมปชัญญะเปลี่ยนสัมปชัญญะมาเป็นสมาธิ เปลี่ยนสมาธิมาเป็นปัญญาเปลี่ยนปัญญามาเป็น ญาณทัศนะเป็นญาณเปลี่ยนญาณมาเป็นวิชาเปลี่ยนวิชามาเป็น วิปัสสนาญาณอะไรตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อไปตามสภาวะตามรายละเอียด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นเพียงภาษา เราก็จะต้องทำสภาวะให้สอดคล้องตามรายละเอียดนั้นด้วย เราก็จะจับรายละเอียดของการเคลื่อนไหวให้มากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่โฉงเฉงโฉงฉางเหมือนเดิม ให้ ให้ละเอียดขึ้นนะการเดินให้ช้าลง จับได้ไวการพูดให้เบาลง นี่ชาวบ้านเข้ามาทำงานในวัดเขาพูดลงเล่งโฉงฉางเนี่ยเราจะไปเอาตามแบบเขาไม่ได้ เพราะเขา ไม่ได้ฝึกปฏิบัติเขาไม่ได้ฝึกฝน นี่อาตมาเองก็จะต้องเปลี่ยนนิสัยนี่เหมือนกันบางทีเราจะถามอะไรกันเนี่ย คนหนึ่งอยู่นู่นตะโกนเอาเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่ละมันก็จะหยาบใช่ไหมแล้วก็เดินไปใกล้ๆแล้วก็ซิบกันเอาว่าเออ เอาอันนี้นะ ก็เสียสละเดินไปใกล้ๆอีกนิดหนึ่ง แต่นิสัยความเคยชินเดิมเราต้องการอะไรรีบๆเนี่ยก็ตะโกนกันเอานั้นมาหน่อยอะไรเนี่ยมันข้ามไปสามคนห้าคนสิบคน มันไม่ใช่กิริยาของนักปฏิบัติละ เราก็เสียสละเดินไปใกล้ๆแล้วก็บอกเอานั้นมาให้ผมหน่อยครับ น้อง ต้องการนั้นก็ว่าไป แต่อันนี้เป็นนิสัยที่เราเคยทำมานานมันก็แก้ยากแต่ค่อยๆค่อยๆฝึกไป แต่เราเป็นนักปฏิบัติเราชอบฝึกอยู่แล้วใช่ไหมอะไรที่มันดีมันสงบมัน เงียบมันเรียบง่ายเนี่ยก็ฝึกอันนั้นไป มาก็ฝึกหลายๆอย่างฝึกจัดของอะไรไม่เป็นระเบียบมาลองลองใจดูว่าใครจะเห็นไอ้ กล่องที่วางอยู่ข้างนอกเอามาวางไว้สองวันไม่มีใครย้ายเลยเดี๋ยวต้องไปย้าย เพราะใครจะเห็นนั่นนะ วางอยู่ข้างนอกจะเห็นไหม กล่องหลอดไฟมาวันก่อนอย่างเงี้ยเราก็เก็บเข้าที่ข้อทางมันทางที่ทางมันอยู่ที่ไหนเราเห็นแล้วก็ ถ้าหากว่าเราเป็นนิสัยนักปฏิบัติเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันควรจะอยู่ที่ของมัน ความเกะกะไม่เรียบร้อยตรงนี้ควรจะจัดสมัยอะไรตรงเนี้ยคือนักปฏิบัติเราต้องเห็นอะไรจะต้องไม่เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นที่เขาไม่ได้ปฏิบัติเขาดูก็ทอดทิ้งดูได้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันเราคิดไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่านักปฏิบัติเราทำทุกอย่างที่มันไม่สงบไม่เรียบร้อย ไม่เข้าที่เข้าทางค่อยๆจัดไป อันนี้การฝึก การฝึกตามลำดับมันก็จะกลายเป็นนิสัยของการฝึกภายในทีนี้ทีนี้ตรงไหนไม่ไม่สะอาด ไม่ใช่รอหลวงพ่อสั่งทุกเรื่องมันมันไม่ได้หลวงพ่อจะกลายเป็นนักเผด็จการไปใช่ไหม แต่ว่าช่วยกันแต่ละคนว่าเออนี่บ้านของเรา ที่วัดเราอาศัยอยู่มันต้องสะอาดเรียบร้อยแขกไปไทยมา จะต้อง ได้รับความ เรียกประทับใจในการความสะอาดความเรียบร้อย มาเข้าไปบางวัดที่เขาปฏิบัติแล้ว ใช้ได้ทีเดียว ภายนอกสงบสงัดสะอาดเรียบร้อยภายในก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันแต่บางกรณีนะ แต่มันก็เป็นไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดได้ทุกเรื่องแหละมันก็เป็นบางเรื่องแต่ว่าเกณฑ์มันดีนะ นั่นเองก็อะไรที่เห็นอะไรมันไม่อยู่กับที่กับทางไม่สะอาดเรียบร้อยจัดการได้เลยไม่ต้องรอหลวงพ่ออนุมัติ แต่ว่าถ้าไปเห็นบ่อยๆแล้วไม่ทำก็ต้องบอกกันเพราะบางทีเราทำหลายอย่างอาจจะขาดสติเท่านั้นเองนะ ฝึกจัดตรงนั้นตรงนี้ให้เรียบร้อยที่อยู่อาศัยผ้าผ้า เช็ด ถู ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของคนอื่นเราคิดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่านี่คือเหมือนสถานที่อยู่ของเรา ใครจะทำให้เรียบร้อยเราก็สามารถเข้าไป จัดการได้นะอะไรที่ฉุกเฉิน เราก็จัดการล่วงหน้าเห็นว่าน้ำมันจะหมดก็จัดการล่วงหน้าไว้ก่อนไม่ใช่ปล่อยมันหมดแล้วก็วิ่งกันพุ่นไฟมันจะดับจัดการไว้ก่อนไม่ใช่ไฟดับแล้วมาวิ่งกันอันนี้เรียกว่าเราไม่มีการเตรียมการ ไม่ได้มีสติรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้น อันนั้นเองเรื่องนี้มันก็ค่อยฝึกกันไปว่าโอ้ผมทำมันนะผมทำไม่เป็นไม่ใช่หน้าที่ของผมมันไม่ได้นะอันไหนที่ทำไม่เป็นก็ฝึกไป แล้วมันค่อยๆเป็นขึ้นมา ญาติโยมก็เหมือนกันนะ ที่กุฏิกุฏางที่เราไม่ได้อาศัยอยู่มันไม่เรียบร้อยไม่สะอาดในห้องน้ำ อะไรต่างๆแล้วก็สามารถเข้าไปดูแลความเรียบร้อยได้นะ เพราะนั้นในช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วเนี่ยพระเณร ญาติโยมน้อยลงเนี่ยการดูแลสถานที่สะอาดเรียบร้อยก็จะลำบากนิดนึง ก็ขอให้ช่วยกันนะ ในวันนี้หลวงพ่อว่าในช่วงหลัง เพล จะเดินทางไปห้องสวดแต่ช่วงนี้ถึงเพลเนี่ยหลวงพ่อจัดการเรื่องน้ำให้มันขึ้นวัดให้ได้ก่อนถ้าน้ำไม่ขึ้นวัดหลวงพ่อยังไปไม่ได้ เพราะว่าวันจัดวันจัดการทั้งวันมันยังไม่ขึ้นนะนะเพราะว่ามันมีปัญหาช่างมาช่วยแล้วเพราะเราอยู่ที่สูง ก็เลยดำริว่าจะทำแท้งน้ำที่ว่าเนี่ยเพื่อที่จะระบายถ่ายน้ำให้มันเบาขึ้นมันไม่เปลืองเครื่องไม่เปลืองไฟนะ ดังนั้นก็ในช่วงเช้านี้เราไปทำธุระหน้าที่กันต่อนะไปกราบพระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท